อ่าสวยงาม สามพันเลยอะ สะดวกดีครับ เราไม่ต้องไปเอาโพส ปักธงตรงนี้ก็ได้ด้วยโหดีว่ะ เฮ้ยเนี่ยนะโต๊ะปักธง เฮ้ยดีเลยเนี่ยชอบชอบ มีตัวละพันห้าด้วยไหม ตัวละพันห้ามาจากบ่อไหนวะ นี่สามพัน ดูดิโหราคาโคตรดีอะรวยไวเนี่ยเล่นไป ผมว่าถ้าจะหาตังค์ตอนเนี้ยอันเนี้ยเร็วสุดละ <laughs> เมื่อก่อนผมจะแนะนำเป็นไอ้แม่มดเนาะ เล่นสายแม่มดอะ ได้เงินเร็วแต่ก่อนนะผมว่าตอนนี้เมตาเปลี่ยนแล้วว่ะ ผมเชียร์ตกปลานะเนี่ย เดือดมาก หนึ่งบ่อต้องมีตัวสามพันนะเออเอางี้ดีกว่า หมดละ เดี๋ยวเราไปยิงเม็กต่อป่ะ แวะซื้อเสบียงหน่อยดีกว่า ที่พันเดอร์ อย่างนี้เรามุดไปเซิร์ฟอื่นเราจะเห็นไหมวะ หรือมันเห็นแค่เซิร์ฟเดียวผมไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ย สมมติเรา ฆ่ามาเสร็จแล้วเรายังธงห้าอยู่เนาะเราไปเซิร์ฟอื่นนะ ถ้ากระสุนเราเยอะนี่เราล่าได้เลยเนี่ยเราเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหาแต่เม็กอะ แต่ไอตัวนี้อยู่ไม่ไกลแต่ผมโลธงดีกว่า แต่ผมไปธงตกปลาอันใหม่ มันอยู่ไม่ไกลอะตรงเนี้ย ยังไงก็ต้องเจอครับ เอ้าไอ้เฮียนี่อย่าบอกนะมึงมาเอาเม็กอะ มันไม่มีธงนี่นะมันจะรู้ได้ไงเม็กอยู่นี่ ไอ้เฮียเหมือนกูขายให้ผิดคนเลยว่ะ ผมต้องขายให้ไอ้นี่ดิ เออต้องโอ้โหแม่งแต่ได้คูณว่ะ ได้ว่ะ สเต็ปเดิมเลยเอา เอาเฮียแม่งมาหากูอีก อะไรของมึงเนี่ย ใจเย็นนะ ซื้อเสบียงอยู่ เหงาหรืออะไร อาหารไม่ค่อยดีเลยเว้ย มึงลองดิ มึงลองดิ กูสไนใส่อ่ะ ทำอะไรวะ ที่แรกผมก็คิดว่ามันจะไปยิงเม็กอะไรของมันน่ะ แต่มันตามมาอีกใช่ไหม ไอพวกขี้เหงา โอเคครับใกล้ถึงแล้ว ไปแล้วอะไรวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่ เห็นแล้ว วันนี้เจอจนได้ครับ Megalodon ไฟ เดี๋ยวมาลองนับดูว่ายิงกี่นัดยิงเท่ากันหรือเปล่ามีคนถามผมในคลิปอยู่ว่า เม็กตัวอื่นธาตุอื่นอ่ะมันยิงจำนวนนัดเท่ากันเปล่าพอๆกันหรือเปล่า โอ้ยตัวนี้ดู เออว่ะตัวนี้ดูจัดการยากกว่าตัวสายฟ้าอีกนะครับ ดูตึงกว่า อย่ามากวนผมตอนยิงนะผมบอกเลย ขอยิงแบบสบายๆหน่อย ตามทฤษฎีไม่น่าเป็นไปได้นะครับ เม็กแบบว่ามีไฟติดตัวอยู่ในน้ำเนี่ย น้ำทะเลเนี่ย มาแล้วเว้ย จอดเรือเลย มา ฝากนับกันด้วยนะ เผื่อผมนับพลาดทุกคน หนึ่ง เอาไปก่อนหนึ่งครับ โอ้ยว่ายเร็วยังวะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาดิ เอาปะล่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คลื่นไม่ค่อยดีเลยตรงนี้ครับ สิบสองนัดแล้ว โอ้ยคลื่น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทำไมเสียงมันหนักแน่นจังวะ ตัวสายฟ้าเสียงไม่ได้หนักแน่นเท่านี้นะ สิบห้านัดแล้ว แต่ว่ายเร็วมากครับ สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ปึ๊บ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ว่ายเร็วมาก ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบเอ้ยตัวนี้ยิงหกสิบนัดครับ ผมรู้แล้วว่าทำไมยิงหกสิบ มันไม่มีเกราะครับตัวสายฟ้ามันจะมีเกราะ ตัวเนี้ยไม่มีเกราะแล้วก็ ผมว่าง่ายกว่าด้วยนะเพราะว่า ผมยิงปากมันแค่สองทีมันก็ไม่งับแล้วอะแต่ว่าในขณะเดียวกันในตัวสายฟ้าผมยิงไปสามนัดมันยังจะงับเรือผมอยู่เลย หกสิบนัด ตัวนั้นผมยิงไปเจ็ดสิบเก้าต่างกันเกือบยี่สิบลูกนะ ได้อยู่สบายสบาย ถ้าแบบนี้ ไม่โดนกัดเลยสักทีมารยาทดีนะตัวเนี้ยมันมันไม่กัดตูดเรือกับหัวเรือ มันกัดตำแหน่งที่ผมยิงมันได้อะคือ มารยาทดีครับ แป๊บจะเกียรห้าดูดิ โคตรโกงเลย อืม หืมเกรดสี่กว่าๆ โคตรตึงครับ อืม แสดงว่าเมื่อกี้เม็กไอ้ ไอ้รอบก่อนอะเม็ก เม็กสายฟ้ามันจะเป็น drop ของที่อยู่ใต้ทะเลครับ พอขายมันเลยไม่คูณไง เข้าใจแล้วอันนี้ drop เม็กไฟก็ drop เฉพาะโซนภูเขาไฟ ตกปลาตกปลาเพิ่มหน่อย โอ้โหข้างหลังเลยนี่หว่า <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะสะดวกชิบหายครับ ประมาณนี้ สะดวกชิบหายครับ ไอ้เชี่ยแม่งกลับมาอีกแล้ว ตกไม่เสร็จว่ะ เซ็ง ไอเรือลำนั้นน่ะ เขียนห้าแล้วเนี่ย ผมเห็นมันอยู่ตรง รูมุดอะเตรียมของก่อนแล้วกัน เห็นปะ มึงเป็นอะไร เอ้า ไอ้เหี้ย อ๋อยังอยู่ยังอยู่ผมนึกว่ามันปักทอเทล มาแน่นอนอ่ะโหยยังตกไม่เสร็จเลยแต่ว่าเกียร์ห้าแล้ว แต่ผมอยากได้ตัวแพงอ่ะตัวแพงคือตัวนี้ตัวสามพันอ่ะ ตั้งป้อมรอดีกว่า เฮ้ยไอ้เฮียแม่งรู้ ด้วย โอ้เอาแน่กูทรงละ โอ้ ภาพ โอเคแต่มันโซโล่ครับ <laughs> เป็นเฮียอะไรเดี๋ยวโอ้ย กูสาไม่นี่กับมึงแล้วนะ แต่ว่ากระสุนเวทเราเยอะอยู่ เพิ่งมาเล่นคนเดียวเน้น quest เล่นเป็นหลักเหรอตกปลาเลยตอนนี้รวย อันใหม่เลยอัปเดตทีละสิบห้า เบื่อเบื่อหน่อยแต่ว่ารวยจริงครับ แล้วก็เขียนห้าไว้ด้วย อ๋อแต่ถ้าเกิดมีให้เลือกแค่สาม quest เหรอเลือกแม่มด สายแม่มดอะ สายแม่มดดีครับ กระสุนผมแม่งเยอะปะวะแม่งยิงเม็กไปแล้วดิเมื่อกี้ โอ้ยแม็กขึ้นมันว่ะ เอาดิ ไหวเปล่า เอาเปล่า เอ้ยเรือมึงซุนจัดเลยนะเพื่อน เอ้ยเจ็บเหรอเจ็บเหรอหรือยังไงเพื่อน หนีเลยเว้ยเฮ้ย ยิงโดนหลายดอก ฮ่าฮ่า โว้ว แตกไปดิ อย่ามายุ่งเวลาคนตกปลาไอ้น้อง ทำไว้ จมละ อย่าอย่ามายุ่งเวลาคนตกปลาจำไว้น้อง เดี๋ยวผมต้องกลับไปตกปลาตัวแพงต่อ เม็กก็ยังอยู่ ก็ต้องเอา เม็กเหลือง เฮ้ยเฮ้ย chain shot แต่ได้ว่า เฮ้ยยังอยู่ มีโอกาสทุกคน ถ้าเป็นสีอื่นผมไม่เสียดายหรอกถ้าเป็นสีขาวกับสีเหลืองอะผมเอาสีดำผมพบแล้วไงกับสีฟ้า ออกมาแล้วออกมายิงโดยเฉพาะเลยเนี่ย แล้วฆ่ามันเราได้เวลพาร์ทด้วยไงประเด็นนะ ตรงนี้ก็น่าจะพอ ไม่โดนได้ไงวะโคตรใกล้ ยิงสิบห้านัดเอง แป๊บเดียว โอ้ยเวรกรรม ไม่ทันว่ะ ไวเร็วไวเร็ว stealth ขึ้นเรือคนอื่นได้ไหมได้ดิ ได้ครับมันยังไม่ได้อะ เนี่ยมันชอบเป็นไง โอ้โห ผมโคตรเกลียด hitbox เลยว่ะ คือเรายิงโดนนะเราเห็นนะว่าเรายิงโดนแต่ว่ามันเลยมันเหมือนแบบทะลุปากกันไปอะ เรียบร้อยมันเหี้ยตรงนี้เลยครับทุกคน เทียบกับ mech ไฟ mech ธาตุอะคือเรายิงปากมันก็โดนปากครับ แต่อันนี้ไม่โดนให้ เฮ้ยเกียรให้อีกรอบแล้วดูดิว่า ยังมีอยู่ไหมอะ เม็ก น่าจะหมดแล้วเซิร์ฟเนี่ยเฮ้ย มันเกิดไว้อย่างนั้นเลยเหรอ ผมใส่อย่างเดียว โย่ เกือบ อืมเป็นเมคที่ดีนะเนี่ยมันไม่กัดตอนที่ผมยิงไม่ได้เลย กูชอบ ไม่โดนกัดเลยครับสักครั้งเดียว ทำง่ายสุดแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเมคไฟอ่ะเอาจริงเลย กี่นัดวะมีคนนับปะ <laughs> นับทันปะว่ายิงรัวๆเลย ยิงง่ายนะเนี่ยผมว่าอันเนี้ย ก็เอ้ยมีคนบอกว่า ไปพิมพ์ในแชทไอ้คลิปผมบอกว่ายิงยากเมคไฟมันป่วน แต่คือมันผมยิงไปสองตัวแล้วผมยังไม่ได้โดนมันกัดสักทีคือ คือมันมันเหมือนกับว่ามันไม่กัดตอนที่แบบว่าเรายิงไม่ได้อะไม่เหมือนตัวอื่นไอตัวสายฟ้ามันกัดแน่นอน ที่ผมลองยิงมามันกัดแน่นอนครับแต่อันนี้มันไม่กัดอะ หรือว่าผมดวงดีก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆน่าไปเอาธงลงเนาะแล้วก็ ทำธงห้าใหม่นะ <laughs> เมกแม่งอยู่โคตรใกล้เลยลืมคิดไปครับเมื่อกี้ บึ้มบั้ม เกิดใหม่เลยปะล่ะอยากรู้แค่นั้นแหละ เพิ่งแตกไปเมื่อกี้ เออมันต้องแบบเกิดไม่ทันบ้างดิเออ